สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของป้านาถทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะป้านาถขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามและกดไลค์ให้ป้านาถป้านาถขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่จะกดติดตามใหม่และกดไลค์ให้ป้านาถนะคะ วันนี้นะคะป้านาถขอนำเสนอนะคะ คุยกันเรื่องเหรียญรูค่ะ สตางค์รู สตางค์แดง สตางค์นิกเกิลที่เป็นรูค่ะ เหรียญรูเหรียญเก่าอะนะคะ เหรียญรู เหรียญรูเริ่มใช้ ขึ้นผลิตขึ้นใช้เมื่อรัชรัชกาลที่ห้านะสิ้นสุดในรัชกาลที่แปดนะคะ แต่เรา คนยุคป้านาถนี้ตอนเป็นเด็กยังเคยใช้นะคะ ยังทันอยู่นะคะ เขาเลิกผลิตแล้วแต่ยังยังมีใช้อยู่นะคะ ในรัชกาลที่ในช่วงรัชกาลที่เก้าต้นๆนะคะ เหรียญสตางค์รูโรงกษาผลิตขึ้นจากโรงกษาปหลายแห่งค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ในช่วงรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปด ใช้โลหะหลายหลายชนิดค่ะ หลายประเภทนะคะ ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอะค่ะ และการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ซึ่งจากการเป็นเหรียญกษาปราคาปลีกอะค่ะทำให้ประชาชนนิยมใช้สอยมากค่ะ สภาพจึงชำรุดนะคะชำรุดมากค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพสภาพจึงชำรุดมากบางรุ่นนะคะ หาสภาพที่สมบูรณ์นะ ยากมากค่ะ ค่ะบางรุ่นนะคะ หาสภาพสมบูรณ์นะคะ ยากมาก ส่วนมากจะชำรุดเนี่ยค่ะ ใช้คือมองไม่เห็นอะไรแล้วอะค่ะ ทั้งลายทั้งตัวเลขตัวหนังสือคือไม่เห็นแล้วอะค่ะ คือใช้ใช้เยอะใช้ใช้นานค่ะชำรุดค่ะ ทางทางโรงกษาปนะคะ ผู้รับจ้างผลิต ได้จัดทำเหรียญกษาปตัวอย่าง จากโลหะนะคะ หลายประเภทนะคะ อาทิเช่นทองคำโลหะขาวนิกเกิล ทองแดงส่งมาให้ทางประเทศสยามพิจารณาค่ะ ไม่ได้แสดงไว้ในคู่มือนะคะ ไม่มีรายละเอียดค่ะ นับเป็นเหรียญกษาปตัวอย่างที่หายากและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างสูง เหรียญเหรียญสตังค์รูทองคำมีจริงนะคะ เป็นตัวอย่างที่ บริษัทที่โรงกษาปที่รับจ้างผลิตนะคะ เขาผลิตเป็นตัวอย่างมาให้ รัฐบาล รัฐบาลไทยสมัยนั้นพิจารณานะคะ เหรียญสตังรู เริ่มผลิต ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อรศ หนึ่ง สองเจ็ดค่ะเนี่ยค่ะ เหรียญนี้นะคะรศหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยค่ะยังพอมองเห็นอยู่ค่ะรศหนึ่งสองเจ็ดโดยรัฐบาลไทย ว่าจ้าง โรงกษาป รัสเซลนะคะ ประเทศเบลเยียมเป็นผู้ผลิต โดยเหรียญกษาปทองแดงชนิดราคาหนึ่งสตางค์ทาง โรงงานผลิต เป็นเหรียญกษาปตัวอย่างขึ้นสองแบบ เนี่ยค่ะทองแดงหนึ่งสตางค์ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะทองแดงหนึ่งสตางค์ค่ะ สองแบบคือตัวอักษรใหญ่ และแบบตัวอักษรเล็ก เพื่อส่งให้รัฐบาลไทย เป็นผู้พิจารณาโดยสุดท้าย เขารัฐบาลอนุมัติให้ใช้แบบตัวอักษรใหญ่ค่ะ ผลิตใช้เมื่อครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งรศค่ะรศหนึ่งสองเจ็ดค่ะแบบอักษรใหญ่นะคะ แบบเดียวเพราะฉะนั้นแบบอักษรเล็กก็จะเป็นเพียง ตัวอย่างนะคะ อาจจะมีนะคะอาจจะมี บางท่านอาจจะมีไว้ในครอบครองนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างแล้วก็หายากมากนะคะ ตัวเล็กค่ะอันนี้ตัวใหญ่ปกติที่ใช้กันนะคะ เริ่มเริ่มผลิตใช้เมื่อครั้งแรกเมื่อปีรศ หนึ่งสองเจ็ดนะคะก็แล้วใช้แล้วก็ผลิตมาเรื่อยเรื่อยๆนะคะผลิตจ้างบริษัทต่างประเทศผลิตนะคะหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งรศหนึ่งสองเจ็ดรศหนึ่งสองเก้ารศหนึ่งสามศูนย์รศหนึ่งสามหนึ่งพอถึงสมัยรศพอถึงสมัยปีรศหนึ่งสามสองนะคะหนึ่งสามสองพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประเทศสยาม เปลี่ยนแปลงการนับ ศักราชอย่างใหม่ค่ะจากรัตนโกสินทร์ศกค่ะมาเป็นพุทธศักราช ทำให้เหรียญสตังรูในรศ หนึ่งสามสองทั้งสามชนิดราคานะคะสิบสตางค์ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์ทำขึ้น เป็นเหรียญกระสาบตัวอย่างเท่านั้นค่ะโดยไม่มีออก หมุนเวียนตามท้องตลาดนะคะ เลยกลายเป็นเหรียญหายากนะคะหนึ่งสามสองนะคะจำไว้นะคะรศหนึ่งสามสอง ผลิตเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะไม่มีไม่มีออกมาหมุนเวียนในท้องตลาดนะคะ สิ้นสุดรศนะคะหนึ่งสามสอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเป็นพศนะคะพศ เนี่ยค่ะพศพศ สองสี่ห้าหกนะเริ่มต้นเลขสวยเลยสองสี่ห้าหกสองสี่ห้าเจ็ด สองสี่ห้าแปดรัฐบาลรัฐบาลเอ่อจ้าง โรงกษาปณ์ต่างประเทศผลิตนะนะคะ สองสี่หก สอง สองสี่หกสามสองสี่หกสี่ สองสี่ เจ็ดแปด พอมาถึง สองสี่แปดศูนย์นะคะ สองสี่แปดศูนย์เป็นเหรียญ เหรียญเหรียญนิกเกิลอย่างเงี้ยค่ะสองเหรียญพอถึงพศสองสี่แปดศูนย์นะคะโรง กษาปณ์ เหรียญกษาปณ์นิกเกิลนะคะเหรียญกษาปณ์นิกเกิล สองสี่แปดศูนย์เหรียญกษาปณ์นิกเกิลนะข้างหน้านะคะ อุณาโลมด้านหลังพระแสงจักรเนี่ยค่ะอย่างนี้เขาเรียกพระแสงจักรนะคะอุณาโลมด้านหน้านี่นะคะ นี่ค่ะพศ สองสี่แปดศูนย์นับเป็นเหรียญสตังรูนิกเกิลเพียงรุ่นเดียวที่ผลิตขึ้นโดยโรงกษาปณ์ไทยโดยพบว่าเหรียญกษาปณ์รุ่น เหรียญกษาปณ์นะส่วนหนึ่งนะเกิด ความผิดพลาดนะคะขึ้นในการผลิตนะคะ อย่างเช่นเอ่อเจาะเคลื่อนมั่งไม่เจาะรูบ้าง เอ่อปั๊มบล็อกเคลื่อนบ้าง เยอะค่ะ เลยเลยกลายเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากนะคะ ในหมู่นักเล่นเหรียญแปลกนะคะปี ปีพศ สองสี่แปดศูนย์ค่ะเหรียญกษาปณ์นะคะ แล้วที่เหรียญหายากอีกอีก อีกหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญเหรียญสตังสตังสตังรูทองแดงนะคะหนึ่งสตังอ่ะนะคะ หนึ่งสตังปีรศหนึ่งสองเจ็ดนะคะ หนึ่งสองเจ็ดคือ โรงโรงผลิตเหรียญ ต่างประเทศเขาผลิตเป็นตัวอย่างมาให้รัฐบาลไทย พิจารณานะคะคือเขาทำมาสองแบบเป็นเหรียญ เป็นตัวหนังสือค่ะเป็นตัวอักษรอักษรชนิดอักษรเล็กและอักษรตัวตัวเล็กและตัวใหญ่อะนะคะ อักษรตัวเล็กและตัวใหญ่ รัฐบาลไทยนะคะเลือก เลือกใช้ตัวอักษรใหญ่ค่ะ เลือกใช้ตัวอักษรใหญ่เพราะฉะนั้นตัวอักษรเล็กเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะเป็นเพียงตัวอย่างจะหายากมาก รศ หนึ่งสองเจ็ดนะคะถ้าเห็นอักษรตัวนี้เล็กนะคะจะเป็นเป็นเพียงเหรียญตัวอย่างนะคะจะหายากมากและจะมีราคาสูงค่ะ เพราะเป็นเป็นเพียงตัวอย่างนะคะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเหรียญหมุนเวียนในท้องตลาดค่ะ สตังรูทองแดงนะคะจะมีรศหนึ่งจะเยอะค่ะอันนี้จะผลิตเยอะกว่านิกเกิล หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้า รศหนึ่งสามศูนย์รศหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองนะคะจะหายากนะคะ จำนวนผลิตไม่ได้ระบุแน่นอนนะคะ ไม่ไม่มีไม่มีจำนวนผลิตระบุค่ะ จะไปเรียนหายากนะคะรศ หนึ่งสามสองนะคะ จากหนึ่งสามสองก็เปลี่ยนเป็นเอ่อพศค่ะพศ สองสี่ห้าหกแล้วก็ผลิตมาเรื่อยสองสี่ห้าหกสองสี่ห้าเจ็ดสองสี่ห้าแปด รอเอพศสอง สองสี่หกหนึ่งนะคะ สองสี่หกหนึ่งตัว ตัวเลขนะคะจะมีสองแบบนะคะสองสี่สองสี่หกหนึ่งจะมีเป็นตัวเหมือนตัวเขียนนะคะเป็นตัวเขียน รุ่นหนึ่งนะคะ อีกรุ่นนะคะ จะเป็น ตัวเหลี่ยม ตัวเขียนนะคะผลิตสี่ล้านเหรียญ ตัวเหลี่ยมนะคะสิบล้านเหรียญค่ะ ตัวเขียนก็จะน้อยกว่านะคะปีหกหนึ่ง หกสอง หกสองนี่ผลิตเท่ากันค่ะตัวเขียนกับตัวเหลี่ยมหกสอง อย่างละสิบล้านเหรียญเท่ากัน หกเจ็ด สองสี่หกเจ็ด สองสี่หกเจ็ด ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สองสี่หกเจ็ด สองสี่หกเก้า สองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่แปดสอง ถึงปีสองสี่แปดสี่ก็จะเอ่อ ด้วยระบบเศรษฐกิจอะค่ะ ก็จะมีผลิตเหรียญ ครึ่งสตังค์ ครึ่งสตังค์อ๋อ นี่ค่ะ เหรียญครึ่ง เหรียญ เหรียญหนึ่งสตังค์ อันนี้หนึ่งสตังค์นะคะ เป็นทองแดงค่ะ ลายบัวกนกแข้งสิงค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อเนื้อโลหะเงินด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โลหะเงินนี่ผลิตเพียงสามสี่สี่พศค่ะ สองสี่ แปดสี่ สองสี่แปดห้า สองสี่แปดเจ็ด สองสี่แปดแปดค่ะ เพียงสี่พศค่ะ โลหะเงิน ก็จะมีชนิดนะคะ หนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์ สิบสตางค์ และยี่สิบสตางค์ ยี่สิบสตางค์จะมีเพียง สองพศ ค่ะ ยี่สิบสตางค์ ยี่สิบสตางค์มีสามพศค่ะ พศ สองสี่ แปดสี่ สองสี่แปดห้า และสอง สี่แปดแปดค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญขอโทษค่ะเหรียญเหรียญยี่เหรียญยี่สิบสตางค์ค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามป้านาถและกดถูกใจให้ป้านาถ ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ